สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้คุณอยู่กับผมในช่อง Thao pui นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม RoV นะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกมหรือว่า cast เกมให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่กันในรหัสของบัมนั่นเองครับ ก็
ในรหัสของ บัมนั่นเองครับ
ผมได้บอกนะว่าผมจะยืมรหัสมันมาเล่นนะ เพราะว่าเล่นแก้เครียด แล้วก็ดูตามนี่เลยครับทุกคนนี่ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ด่าผมยับเลยนะ เกณฑ์อันดับแรกคือเราจะทำการเปลี่ยนชื่อของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดู ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บ แมว จอน โอเคครับทุกคน ทุกคนเป็นพยานนะครับ ผมไม่ผิดนะ กดแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในรหัสนี้มีอะไรบ้างนะ ก็ในคลังก็ โหเยอะแยะมากเลย แต่ที่ผมว่าทีเด็ดอ่ะ มันน่าจะอยู่ที่เงิน ท่านผู้ชมดูเงินดิ เงินมันจะอยู่ที่ 34,000นะ เราไปซื้อตัวกันนะ นี่ตัวอะไรวะ เซน่านี่น่าจะดีนะ ซื้อให้มันไหม ก็ถ้าผมหายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็น่าจะเป็นศพเพราะว่าโดนมันฆ่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ เราแค่มาแกล้งเพื่อนเล่นๆโดยการเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ้าอยากให้มี EP 2 ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ description เลยนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย